มีเนื้อมากเกินไป ชาวอิสราเอลเดินทางออกจากภูเขาซีนายได้สามวัน เมฆของพระเจ้าก็หยุดอีก พวกเขาจึงตั้งค่ายค้างแรม แล้วก็เริ่มบ่นต่อโมเสสว่า ตั้งแต่ออกจากอียิปต์มา เรายังไม่เคยได้กินอาหารดีๆสักมื้อเลย อาหารที่อียิปต์เด็ดๆทั้งนั้น มีทั้งเนื้อปลา เนื้อ แล้วก็ผักอร่อยๆ แต่เนี่ยเราต้องกินแต่มานา อร่อยสู้อาหารที่นั่นก็ไม่ได้ พวกเราเบื่อจะตายอยู่แล้ว พระเจ้าทรงได้ยินพวกเขาบ่น พระองค์ทรงกริ้วมาก ทั้งๆที่พระองค์ทรงช่วยพวกเขาออกจากความยากลำบากและรอดพ้นจากเจ้านายชาวอียิปต์ที่โหดร้ายทารุณ โมเสสรู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจที่พวกเขาแสดงท่าทีแบบนี้ จึงทูลพระเจ้าว่า พระองค์เจ้าข้า ทำไมทรงประทานงานที่ยากลำบากแบบนี้แก่ข้าพระองค์ ทำไมให้ข้าพระองค์นำกลุ่มกลุ่มคนหัวดื้อและอกตัญญูเช่นนี้ ถ้าพวกเขายังทำตัวแบบนี้ ข้าพระองค์ขอตายเสียดีกว่า พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทรงแต่งตั้งผู้ช่วยให้โมเสสเจ็ดสิบคน เขาจะได้ไม่ต้องทำทุกอย่างเอง และพระองค์จะประทานเนื้อสัตว์มาเป็นอาหารให้ชาวอิสราเอลเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม พระองค์ตรัสว่าพวกเขาจะมีเนื้อกินจนเบื่อ เพียงแค่เห็นก็เกลียด นี่จะเป็นบทเรียนที่สอนไม่ให้พวกเขาบ่นตลอดเวลาแบบนี้ แล้วพระเจ้าทรงให้ลมจากมหาสมุทรพัดเอานกคุ่มฝูงใหญ่เข้าไปในค่าย ชาวยิวจึงมีเนื้อนกจำนวนมากเป็นอาหาร บางคนก็รับประทานมากเกินขนาดจนป่วยแล้วก็ตายไป นี่เป็นการลงโทษที่พวกเขาขี้บ่นต่อพระเจ้า